สวัสดีครับ พบกับผมโอราชพัฒนา วันนี้จะมาให้ทัศนวิจารณ์มวย มวยรักมวยชอบนะครับ วันนี้เป็นศึกมวยไทยพันธมิตรนะครับ ประจำวันที่ 24 มิถุนายนนะครับ ผมจะมาวิเคราะห์วิจารณ์มวยคู่แรกนะครับ เป็นการพบกันระหว่างเจ้าเดชณรงค์ ส.เถรพัฒน์นะครับ พบกับยอดขุนทัพเกียรติต้นแก้วนะครับ เจ้าเดชณรงค์นี่เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่อง ปล้ำรัดฟัดตีดีนะครับ สูงยาวเข่าดีนะครับ ส่วนเจ้ายอดขุนทัพนี่เป็นมวยจังหวะฝีมือตั้งรับจับทางดักเตะดักแทงดีนะครับ หัวจิตหัวใจไม่เท่าไหร่นะครับ ทัศนวิจารณ์คู่นี้ผมชอบไปที่เจ้าเดชณรงค์ครับ จังหวะฝีมือครบเครื่อง ปล้ำรัดฟัดตีดี หัวจิตหัวใจดีกว่าครับ วันนี้จะชนะได้นะครับ ทัศนวิจารณ์คู่ที่สองครับ เป็นการพบกันระหว่างเจ้ายอดอีสานทีเด็ด 99 นะครับ พบกับเจ้ามิสเตอร์แกนนะครับ บางแสนไฟท์คลับนะครับ เจ้ายอดอีสานนี่เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับ ตั้งรับจับทางดีนะครับ เข่าในเหนียวแน่น ปล้ำรัดฟัดตีดีนะครับ ส่วนเจ้ามิสเตอร์แกนนี่เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับ เดินบู๊ดุดัน ปล้ำรัดฟัดตีดีครับ หลักเหลี่ยมฝีมือมวยดีนะครับ ทัศนวิจารณ์คู่นี้ผมชอบไปที่ยอดอีสานครับ จังหวะฝีมือครบเครื่อง ตั้งรับจับทางดีกว่าครับ เก๋าเกมกว่านะครับ ทัศนวิจารณ์คู่ที่สามนะครับ เป็นการพบกันระหว่างเพชรประภาพร ส.เดชพันธ์นะครับ พบกับเจ้าเพชรน้ำเอกใต้เพชรบุรีนะครับ เจ้าเพชรประภาพรนี่เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่อง เดินบู๊ดุดัน ปล้ำรัดฟัดตีดีครับ ต้นๆ เดินเตะขาต่อยหมัดนะครับ อาวุธหนักแรงนะครับ ลุ้นนับน็อกได้นะครับ ส่วนเจ้าเพชรน้ำเอกนี่เป็นมวยจังหวะฝีมือนะครับ ตั้งรับจับทางดี เก๋าเกมนะครับ หลักเหลี่ยมฝีมือมวยดีครับ เตะตั้งขวางแทงดีนะครับ ทัศนวิจารณ์วันนี้ผมชอบไปที่เจ้าเพชรประภาพรครับ จังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับ หลักเหลี่ยมฝีมือมวยดีครับ ต้นๆ อาวุธหนักแรงนะครับ ลุ้นนับน็อกได้นะครับ ทัศนวิจารณ์คู่ที่สี่นะครับ เป็นการพบกันระหว่างเจ้าออโต้บูมเด็กเซียนนะครับ พบกับเจ้าเรนูชัย เกียรติธงยศนะครับ เจ้าออโต้นี่เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับ เดินบู๊ดุดัน ปล้ำรัดฟัดตีดีครับ สูงยาวเข่าดีนะครับ ส่วนเจ้าเรนูชัยนี่เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่อง เตะขาต่อยหมัดรุนแรงนะครับ ทัศนวิจารณ์คู่นี้ผมชอบไปที่เจ้าออโต้ครับ จังหวะฝีมือครบเครื่อง สูงยาวเข่าดี ปล้ำรัดฟัดตีดีกว่านะครับ และผมก็ฝากไว้นะครับ ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ครับ กดเข้ากลุ่มโอเปนแชทนะครับ มีมวยหูให้ฟังฟรีนะครับ มีกิจกรรมมากมายนะครับ ผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับ